สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับวิชาลมปราณภูติอุดรของต้วนอี้ครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ วิชาลมปราณภูติอุดร ถือเป็นสุดยอดวิชาที่ล้ำเลิศพิสดาร แต่ทำไมต้วนอี้นั้นถึงไม่อยากฝึก หลังจากที่ต้วนอี้ได้รับม้วนภาพวาดจากพี่นางฟ้ามาความคิดประการแรกของต้วนอี้ก็คือ ปฏิบัติตามคำสั่งโดยการฝึกปรือลมปราณภูติอุดร ดังนั้นจึงล้วงม้วนภาพวาดจากอกเสื้อมาวางไว้ที่โต๊ะ พอเหลือบเห็นภาพวาดของหญิงเปลือยนั้น ถึงกับใจเต้นระทึกตูมตาม รีบนั่งลงอย่างแน่วแน่ แล้วอธิษฐานในใจว่า พี่นางฟ้า เราฝึกลมปราณตามคำสั่งท่านมิใช่มีเจตนาที่จะแอบดูเรือนร่างของท่านที่ลบหลู่ขออย่าได้ตำหนิเลย พางเปิดม้วนภาพวาดออกช้าๆ อ่านดูข้อความหลังภาพวาดใบแรกอยู่หลายเที่ยว สำหรับต้วนอี้ข้อความเหล่านี้อ่านง่ายยิ่งนัก เพียงเที่ยวแรกก็เข้าใจ เที่ยวที่สองก็จดจำ เมื่ออ่านถึงเที่ยวที่สามก็คิดได้ เขาไม่กล้ามองดูภาพวาดหญิงเปลือยมากนัก เพียงแต่จดจำเส้นชีพจรและตำแหน่งจุดบนภาพวาด จากนั้นก็ฝึกปรือตามวิธีการที่บันทึกไว้ในม้วนภาพ ข้อความที่บันทึกไว้มีอยู่ว่า วิชากำลังภายในของสำนักเรา ย้อนทวนวิชากำลังภายในของทุกค่ายสำนัก ดังนั้นผู้ที่ฝึกปรือต้องลืมเลือนวิชาที่เคยร่ำเรียนมาเสียก่อน ตั้งต้นแล้วฝึกปรือใหม่ หากเกิดความสับสนยุ่งเหยิงเพียงเล็กน้อย ลมปราณทั้งสองสายก็จะหักล้างกันเอง และกากโลหิตออกมาจนเสียสติ ชีพจรชำรุดเสียหาย คับขันอันตรายยิ่ง ข้อความนี้คือสิ่งสำคัญหลัก ต้วนอี้ไม่เคยฝึกปรือวิชากำลังภายในมาก่อน ดังนั้นด่านอุปสรรคอันยากเข็ญเช่นนี้ล้วนไม่มีปัญหากับเขา เพียงครึ่งชั่วยามก็จดจำจุดชีพจรบนมือได้โดยไม่มีผิดพลาด เพียงแต่บนล่างปราศจากลมปราณย่อมไม่สามารถโคจรผ่านจุดชีพจร จากนั้นต้วนอี้ฝึกชีพจรหยิม ชีพจรนี้เริ่มจากจุดหัวอิมที่ประตูทวารขึ้นมาจากจุดท้องน้อย ทรวงอก ลำคอ และปาก ชีพจรหยิมประกอบด้วยจุดจำนวนมาก แต่เส้นทางชีพจรเป็นเส้นตรง ในพริบตานั้นต้วนอี้จดจำชื่อของจุดต่างๆได้ ยื่นมือแตะสัมผัสจุดของตัวเองทีละจุด การฝึกปรือเป็นการฝึกย้อนทวน เริ่มจากที่ปากลงไปจนถึงทวาร บนภาพวาดกำกับข้อความไว้ว่า ชีพจรไทอิมหวยเกงกับชีพจรหยิมเป็นรากฐานของลมปราณภูติอุดร ในจำนวนนี้ถือว่าจุดเสี่ยวเซียงที่หัวนิ้วแม่มือกับจุดทั่งตรงที่ราวนมมีความสำคัญที่สุด จุดแรกใช้ดึงดูด จุดหลังใช้กักเก็บ เพราะคนเราประกอบด้วยสี่ทะเล ซึ่งหมายถึงกระเพาะที่เป็นทะเลแห่งธัญญาและน้ำ ชีพจรชงแมะเป็นทะเลแห่ง12ชีพจร ทั่งตรงเป็นทะเลแห่งลมปราณ และสมองเป็นทะเลแห่งไขกระดูก ดังนั้นการดื่มน้ำและรับประทานธัญญะเพื่อกักเก็บไว้ในกระเพาะแม้แต่ทารก ก็กระทำได้ แต่การดึงดูดกำลังภายในของผู้คนจากจุดเสี่ยวเซียงมากักเก็บไว้ที่ทะเลลมปราณมีแต่ลมปราณภูติอุดรของสำนักสลานลมเท่านั้นที่กระทำได้ ผู้คนดื่มน้ำรับประทานอาหารไม่ถึง1วันล้วนขับถ่ายออกจากร่างกาย เราดึงดูดกำลังภายในของผู้คนส่วนหนึ่งมากักเก็บไว้ส่วนหนึ่งไม่มีวันรั่วไหลยิ่งสะสมยิ่งลึกล้ำดังราวกับกระแสน้ำแห่งสวรรค์สุดขอบฟ้าอุดรต้วนอี้ปิดม้วนภาพหมกมุ่นคุ้นคิดขึ้นเห็นว่าวิชาฝีมือนี้เป็นการทำลายผู้คนเพื่อประโยชน์ของตัวเองเพราะดึงดูดกำลังภายในของผู้อื่นที่ฝึกปรืออย่างยากเย็นมากักเก็บอยู่ในร่างกายของตัวเองไม่ต่างกับรับประทานเลือดเนื้อของผู้อื่นและไม่ต่างกับการขูดรีดทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นเช่นกันแต่เรารับปากพี่นางฟ้าไว้แล้วไม่ฝึกปรือตามก็คงทำไม่ได้แต่ในชีวิตนี้เราจะไม่ขอดึงดูดกำลังภายในของผู้อื่น จากนั้นคุณคิดขึ้นท่านลุงมักบอกว่าคนเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไร้เสื้อผ้าไม่ดื่มกินสุดที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ข้าวต้มหนึ่งชามบะหมี่หนึ่งชามล้วนหยิบฉวยจากผู้อื่นการหยิบฉวยยากหลีกเลี่ยงขึ้นอยู่กับจะตอบแทนอย่างไรขอเพียงหยิบฉวยน้อยนิดตอบแทนหนักหนาก็ใช้การได้หยิบฉวยจากชนชั้นร่ำรวยไร้เมตตานำมาใช้ต่อคนยากจนไร้ที่พึ่งมีเพียงไม่ละอายแก่ใจทั้งยังเป็นการสร้างบุญกุศล หลักการของปราชญ์กับทางพุทธก็เป็นเช่นเดียวกัน การสร้างบุญกุศลแก่สรรพสัตว์เฉกเช่นพระพุทธมาโปรดดังนั้นไม่ขึ้นอยู่กับการหยิบฉวยหรือไม่หากแต่อยู่ที่ประพฤติดีหรือร้ายพอเข้าใจข้อความนี้กลับไม่รู้สึกว่าการฝึกปรือวิชานี้มีอันใดไม่สมควรจากนั้นคุ้นคิดสืบต่อสรุปแล้วในชีวิตของเราควรกระทำเรื่องดีงามไม่ประกอบเรื่องชั่วร้ายช้างใหญ่สามารถบรรทุกของหนักพันชั่งมดปวกเพียงคาบของกระจ้อยล่อยหากมีกำลังมหาศาลเรื่องดีงามที่กระทำก็ใหญ่โตพอกระทำเรื่องราวอันชั่วร้ายก็เป็นภัยอันร้ายแรงหากมุ่งกระทำความดีใหญ่มิใช่เป็นบุญวาสนายิ่งนักในม้วนภาพวาดบันทึกวิธีการฝึกปรือโคจรพลังตามจุดชีพจรมากหลายล้วนเป็นหลักการดึงดูดกำลังภายในผู้คนต้วนอี้แม้นึกปลอบใจตัวเองแต่จะอย่างไรเห็นว่าขัดกับนิสัยใจคอของตนดังนั้นจึงปล่อยวางไม่สนใจและฝึกปรือท่าเท้าท่องคลื่นแทนที่บันทึกอยู่ในส่วนบนของม้วนภาพวาดต้วนอี้ฝึกปรืออยู่ทุกวี่วันตั้งแต่เช้าจรดค่ำนอกจากรับประทานอาหารแล้วและนอนพักผ่อนก็เดินซ้อมโดยไม่หยุดยั้งบางครั้งคุ้นคิดขึ้นเราฝึกท่าเท้าเช่นนี้เพียงคิดใช้หนีเอาตัวรอดหาได้ฝึกลมปราณภูติอุดรตามคำสั่งของนางไม่พอคิดได้เช่นนี้ก็ฝึกโคจรพลังตามชีพจรไทอิมหวยเกงที่มือกับชีพจรหยิมครั้งหนึ่งเพียงเพื่อความสบายใจ สำหรับชีพจรสายอื่นกับปล่อยวางไว้ต้วนอี้ฝึกซ้อมเช่นนี้อยู่หลายวันทำให้ลมปราณภูติอุดรที่อยู่ภายในกายเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆและยังสามารถใช้ท่าเท้าท่องคลื่นได้อย่างช่ำชองชำนาญโดยการเดินทุกย่างก้าวมิต้องสูดลมหายใจติดต่อกันและต่อให้เดินอย่างเร่งร้อนลมหายใจก็ไม่ติดขัดอีกต่อไปครับและนี่ก็คือวิชาลมปราณภูติอุดรของต้วนอี้และสาเหตุที่ต้วนอี้ไม่อยากฝึกครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางวิชาของลมปราณภูติอุดรแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างแล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้นอย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ